ละท่านนะครับผมได้
อันนี้เป็นอนันต์นะครับกำลัง
ไปได้ที่เฟซสยุมพรนะครับ
เอ่อให้ มาลัยแก่แม่ๆทุกคนนะครับ อันนี้คือแม่ๆแต่ละคน ที่มาในงานวันนี้นะครับ นะครับนั่งเอ่อเก้าอี้ เป็นวงกลมนะครับ ภายใน ห้องจัดงานนะครับ เอ่ออนันต์ก็จะให้มาลัยกับแม่ๆทุกคน เป็นวงกลมรอบๆนะครับ อันนี้ก็ แสดงถึงความรักที่แม่ๆมี ต่อลูกนันนะครับ แล้วก็ลูกนันแสดงความรักต่อ แม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะติดตามอนันต์มาตั้งแต่เริ่มนะครับนับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ แปดปีกว่าเก้าปีแล้วนะครับ อันนี้คือพลังรักของแม่ๆที่มีกับ อนันต์นะครับ อันนี้อนันต์ก็ให้มาลัยแม่ๆทุกทุกท่านในงานนะครับ เป็นการแสดงความรักที่มี นะครับ ชอบเพลงนี้มากครับ หลังจากที่ อนันต์นะครับ ให้มาลัยแม่ๆด้วยการคุกเข่าให้ทีละคนทีละคนนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเมื่อยแล้วนะครับ แต่ด้วยความตั้งใจของศิลปินที่ชื่ออนันต์นะครับ ก็จะให้มาลัยกับแม่ๆทุกคน แสดงความรัก ด้วยการนั่ง นั่งคุกเข่าให้มาลัยกับแม่ๆทุกคนนะครับ ถึงแม้จะเมื่อยแค่ไหนแต่ อนันต์ก็เต็มใจที่จะทำนะครับ เพราะว่าเป็นการแสดงความรักกับแม่ๆทุกคนนะครับ ดีนะครับที่วันนี้ใส่กางเกงยีนมามันก็จะไม่เห็นรอยเปื้อนเท่าไหร่แต่ถ้าใส่กางเกงสีขาวมา หัวเข่าคงจะดำแน่นอนครับ ผมเชื่อได้ได้ว่าแม่ๆทุกคนที่ได้มาลัยจาก อนันต์ไปคงจะเก็บมาลัย ที่ได้รับจากลูกชายคนนี้ไว้
เล็กๆน้อยๆนะครับผมจากน้องนันอนันต์นะครับ
เป็นที่ระลึก อีก ยาวนานแสนนานเก็บ
บอกรักแม่นะครับผม
เป็นที่ระลึกไปตลอดนะครับ
พบกับแม่ๆทุกท่านนะครับ บางท่านบอกว่า ทำไมให้น้องคานให้น้องเดินเข่าไป อันนี้เป็นความสมัครใจของน้องนะครับผม
ใช่แล้วครับอันนี้เป็นความตั้งใจเป็นความสมัครใจของศิลปินที่ชื่ออนันต์นะครับ
เพื่อ แสดงให้เห็นว่า แม่แม่รักน้องน้องก็รักแม่แม่นะครับผม
ไม่มีใครบังคับนะครับ อนันต์ตั้งใจที่จะ คุกเข่าให้แม่ๆทุกคน คิดดูครับ แม่ๆแต่ละคน นั่งกันเป็นแถว สวยงามในห้องจัดงานนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่กว้างใหญ่ อันนี้ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ระยะทางที่จะต้องให้มาลัยแม่ๆเลยนะครับ อันนี้ผมจะแพนกล้องให้ดู ว่ารอบๆสถานที่จัดงานเนี่ยกว้างแค่ไหน ความตั้งใจของอนันต์นะครับ เห็นไหมครับ แม่ๆนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อย รอรับมาลัยจากลูกชายที่ชื่ออนันต์ อาศัยภัยพนานะครับ